ตำถั่ว
เค็ม
อย่างไก่น้ำเนาะ
ตำถั่ว
เค็ม
เขาทา
จ้า
เค็มว่ะพี่น้อง
เต็มเหรอ หลานสาวตำถั่วนะคะตำถั่วหมูยอ
ยังลูกอยู่ทั้งห่างไขม้ากับแล่นไปตำ
กากหมู อร่อย อืมจะกลับเร็วกว่านี้อีกหน่อยไม่ได้กินเลยเลยโบ
อืมเนาะ ผู้ใดผู้ซื้อมา
<laughs>
อืม
ใส่
พวกเรา บ้านมันนะ
ว่าอย่างไร
เออมันปากบอก
เขาโยนมาทั้งนี้
ปากบอก อืมเป็นมาหลานสาวนะคะ เออหลานสะใภ้ <laughs> พูดผิด อันนี้หลานสาว
อืมอย่าถ่ายฉัน
<laughs> อันนี้หลานไพ่
โหมันเก่งลายทหารซะด้วย
มันจะเป็นดังใหญ่เขาละ
เปลี่ยนปะ ยังไงอยู่โอเคฮะ
ไอ้กับเขามั้ง
มันมีกะเพราด้วย
เดี๋ยวหยุดยาวตำตีนไก่กันนี่หว่า
เออ
ทำถาดดีกว่า
ทำตีนไก่
ซื้อเครื่องมาใส่เลยเดี๋ยวหลายอย่าง
ตำถาด
รวมกัน
ทำอะไรจะมากินด้วยนะ <laughs> เรียกด้วยนะ <laughs> อร่อยมากค่ะ ตำถั่วหมูยอ
สางผักดอง นี่น้ำมัน
แคบหมู
แคบหมูหมูยอ
ไข่อืม
ไข่มีผัด
น็อต
อืม แซ่บแซ่บอืมผมเลย
ขนมจีน มันมีมะเขือเทศมันตัดเปรี้ยวเลยเนี่ย
เออเอาคันนี้ไปปั่นเนี่ย
เค็ม คุณครูไปไหนนะ
เห็นเล่นกันจนพังกันเนี่ย
อ่อนพอ
พังเอาเลยใหญ่เลย น้องนายนอนนุ่งไงวะ
อืมมันถึง หกโมงยังบ่เคิงเลย
นายไม่มาเลย ถ้าหมูเนี่ยกรอบอยู่หรอ
เบิ่งมันบ่น่ากรอบนะแต่กรอบ
เออนึกว่าจะแข็ง
อร่อยมาก
เอาเนาะเอาจริงๆไม่ขี่
ถึงอ่ะฮัลโหล ทำบอลยัง
เหมือนฮัลโหล
ฮัลโหล
พูดถึงก็มาเชียว
ไปแบบมาจากไหนบ้างฮัลโหล ไปไหนกันฮัลโหล
โทรศัพท์เขาอันนั้นเองวะ เออ ก็ไปกดปุ่มหนึ่ง
แบกจะไปไหนวะ แบกมาไปส่งเขาที่ไหน
อร่อยมากนะคะมากินด้วยกันนะคะ
แปลเข้าไปทางนู้น
อร่อยมากเลย
แง่เอาไปทางนู้น
อืม
เอา
อ้าว <laughs> จับกบจับกบ
แม่เขาตัวจืดขึ้นแล้ว
อ่ะซื้อหมวกกันน็อกด้วยฮะ แปลกบ่
ค่ะ ว้าว น้องภูจับกบซะแล้ว
บ้า
กินน้อยๆยำมาโบกินหมดแล้ว
เนาะ ส้มตำบ้าไปเลย
อืม
บอ
โบโบไม่อิ่มแน่เลย
กินคนเดียวกับประจับ
หลานตำหลานตำตุ้มตำอร่อยทำกับข้าวอร่อย น้าก็มาเอ็กแจมด้วย
ลงมาโน้ตมันขึ้นไปน้อง
กินเลยกินให้หมดหนูยายมันคือบ่หมด
อร่อยมากค่ะ
โน้ต
ฝีมือหลานสะใภ้อร่อยมาก
อืมแบบเพิ่งขายมันสวย
สวยแล้วก็ยัง ทำ <laughs> น้ำต้มอร่อย แต่เผ็ด
โคกวันหนึ่ง
แกเผ็ด
โคก
ไปซื้อโค้กมาด้วย
นั่นน่ะ
ลองไปดิ
ไปซื้อโค้กมาขวดนึง
เออลุงแปะก็ลืม
ไปซื้อโค้กมาขวดหนึ่งได้ยินไหม
<laughs> ลุงแปะกำลังไปลืม
ไม่หมดเหรอ
เห็นปะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปดึงน้อง
วาง
นี่อีกเลยฮอน
เห็ดเลย
อร่อย
เดี๋ยวตำตีนไก่ใส่พริก
มันอยู่จะไอ้ไอ้เนี่ย
ใส่พริกสามเม็ดกับเผ็ดนั่นน่ะพริกแห้ง
อืมเผ็ด
ว่าตำตีนไก่หนูจะตำเนี่ยเพราะหนูเป็นคนกินเผ็ด
โน้ต
หน้ามันหนาเนี่ยเนาะ
อันนี้ยังถือว่าบ่เผ็ดนั่น
นมจีนจำเนาะ
โน้ตอ้าว โน้ตลงมา
แปมสั่ง เดือนกว่าบ้างนี่แหละ สั่งมาสองถุง
ตั้งที่ไหนวะ
มุมมันขายเหรอ
โหเรา
ว่าจะตั้งอีนั่นน่ะพิมพิมพ์รีพายอ่ะ
คุ้มนะห้าสิบบาทอ่ะ เนี่ยถุงเท่าเนี่ยห้าสิบบาทคุ้มนะ เยอะๆเลยนึกว่าอะไรเยอะ กรอบอะ
ถูกกี่บาทวะ
ห้าสิบบาทเลย
นี่เหรอ
อืม
เขาเฮ็ดเองเหรอ
อืมหาช่างกูน่ะ
เยอะนะ
ยังไม่เป็นหยัง
เมา
ปากช่างไงวะ
เก็บไปกับว่าจะเอาสอง
เมาที่ว่า
นึกว่าอยู่ถูกแค่ห้าสิบบาทเลยเยอะมันพอมันมันมัน
เผ็ดอร่อย เออแล้วมัน
ห้าสิบหรือสามสิบ
บ่ฟู ห้าสิบ
โอ้โอเคเป็นสามสิบอ่ะ
หาทิป
ห้าสิบ
งวย
บ่แพงนะ
จะหาสิบกับแพงหรอก
อืม
อืม
ไม่เยอะ
แซ่บเนี่ย เขาทอดใหม่
ตอนแรกนึกว่ามันประกอบเลยเห็นมันถือมา
นี่เพจเหรอวะไอ้หมูมันเนาะน้องบอกบอมูมันบอก
มูมูมู มูหนอนหมู
หมูในเวลาทอดนั้นเหรอวะ
ๆเป็นเดือน
เหมือนมันไม่ได้ถอดเหมือนมัน เหมือนอบอบเอาเลยว่ะ มันมันบ่ฟู
หนึ่งเอง
มันข้า ข้าควาย ก็เอ้ยก็ไก่
เอออร่อย
เอ้า โน้ตต้องหัวแตกนะ
แล้วก็
โน้ตมันไม่เจ็บ
อืม อร่อย อิ่มอะไรเงี้ย อืมอร่อยมาก อร่อยจนไอ
เธอเธอคู่กัน
อืมร้องเพลงอะไรน่ะ ร้องเพลงอย่างว่า
โอ้โหถ้าไอขนาดนี้เดี๋ยวไปเอาลงเลย
I love you ค่ะ <laughs> อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้ว หมดแล้วหมดจานแล้ว